ดูเหมือนจะเป็นหลุมปลาหมึกครับผม ลองหรี่ไฟให้ดู ผมคิดว่าน่าจะเป็นหลุมหมึกแน่เลย คอยดูนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ หนึ่งสองสามมาแล้ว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  เต็มแล้วนั่น เหมือนเป็นกองเลยครับ นี่ โอ้ยวิ่ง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 เอวิ่งเอวิ่ง ไม่ตักครับผม นี่ ดู เป็นตัวแรกแล้วก็มีหมึกหอมเมื่อช่วงประมาณสามทุ่มเข้า สองทุ่มกว่าครับตอนตอนได้สองทุ่มกว่า แต่ถ้า สองทุ่มเริ่มมาสามทุ่มสี่ทุ่มกำลังพอดีเลยครับ ไซโลผมไซใหญ่มาก เนี่ยมันเป็น เป็นกีฬาทางน้ำครับเฉพาะความชอบส่วนตัวผม เพราะว่า มัน หลุดไปแล้วสอง ตอนที่ได้ตัวหนึ่งหลุดไปสองรอบ เอาสวิงตักไม่ทันตัวนี้ก็เกือบหลุดเหมือนกัน ดีแล้วที่เอาสวิงไป ตักได้ก่อน จะมาอีกครับจะมีมาอีกเยอะเลย ให้ดู อันนี้มันตัวมันเป็น ไซโลกว่า ว่ายน้ำปอกแป๊กปอกแป๊ก นี่ เป็นตัวที่สองครับผม เป็นตัวที่สอง แล้วตัวที่สามก็ตามมาจับที่เดียว ตัวแรกก็ได้ตัวที่สองก็เข้ามา จับตัวที่สามหลุดครับผมเอาสวิงตักไม่ทัน <laughs> ใช้สวิงตักไม่ทัน วันนี้ก็รวมรวมไปแล้วก็หลุดไปห้าตัวครับผม ที่ เอาสวิงตักไม่ทัน ดีแล้วผมไม่เคยได้ตกหมึกไอ้ หมึกกระดอง ส่วนมากจะตกเป็นหมึกกล้วยหมึกหลอด นี่ไปเจอหมึกกระดองน่าจะเป็นหลุมครับ เพราะว่า จับแบบติดติดกันเลยอะจับแบบมันเลยอะ แล้วเวลาจับนี่เหมือนกับ โดนถุงพลาสติกอะ เมื่อก่อนผมเคยโดนมาตั้งหลายหลายรอบโดยที่ไม่รู้เลยว่ามันติดหมึก เราไม่เคยตกหมึกกระดองเนาะ ติดเหมือนกับถุงพลาสติกอะตึงเลย พอมันสู้ เราก็อ่อน คันมันก็อ่อนแล้วมันก็จะหลุดไป ก็จะหลุดไป แล้ววิธีการเอาตอนนี้รู้แล้วครับรู้เลย จะเอาแบบไหนนี่สี่ตัวผม วันนี้ได้มาสี่ตัว แต่หลุดไปห้านะครับก็ถือว่าห้าสิบห้าสิบได้ ก็ประสบการณ์ ก็ฝากกับนานาด้วยที่เจอหมึกกระดองว่าจะเอาแบบไหนครับผม คือเราไม่ต้องยกสูงถ้าเอาคันยกสูงเนี่ยมันจะหลุด ต้องปลายคันต้องอยู่กับพื้นน้ำแล้วก็อย่าดึง แอนให้มันหมดให้เหลือประมาณศอกหนึ่งครับผมให้มันสู้ครับผม ให้มันสู้แล้วคันไม่ต้องยกสูงนะยกสูงเมื่อไหร่นี่หลุดทันทีเลย เพราะว่าน้ำหนักหมึกกับแรงสู้มันจะเป็นสองเท่า จาก หมึกที่อยู่ในน้ำมันดึงแค่แรงอย่างเดียวกับเรายกขึ้นมาบนผิวน้ำอ่ะ แล้วก็ยกปลายคันสูงๆยังไงก็หลุดครับผมผมหลุดมาห้ารอบเลย คือเราอยากจะยกให้มันขึ้นแล้วก็จะเอาสวิงตักทีนี้ในเมื่อหมึกมันอยู่บนผิวน้ำแล้วน้ำหนักคันกับ น้ำหนักหมึกที่ที่มันสู้มันเป็นสองเท่าเลย ยังไงก็หลุดครับผม อ่าชบาอาจจะอาด้วยชบาอาจจะอาด้วย เพราะว่ามันมันยอมให้ผิวหนังมันขาด ครับแต่ว่ามันจะหลุดออก ส่วนมากจะได้น้อยมากที่ที่ยกสูงแล้ว เวลาหมึกมันสู้ครับ คือปลายคันต้องน้อมอยู่ ผิวน้ำเลย แล้วก็ปล่อยให้มันสู้อยู่น้ำประมาณศอกหนึ่งครับผม ให้มันสู้เลยสู้แป๊บเดียวหมดเลย นี่กว่าจะเอาได้ ได้มาประมาณสามโลครับผมหมึก กระดองสี่ตัวหมึกหอมสอง กับหมึกหลอดอีก สี่ตัวครับผม วันนี้ก็ถือว่าสนุกมากสนุกมากสนุกจริงๆ ขอบคุณครับผม